คำว่าเอตทัคคะ หมายถึงผู้ยอดเยี่ยมในทางใดทางหนึ่งเป็นพิเศษ และที่สำคัญก็คือเป็นตำแหน่งที่พระพุทธเจ้าได้ประทานแต่งตั้งให้พระสาวกของพระองค์ คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา เป็นผู้มีความรู้ความสามารถโดดเด่นกว่าท่านอื่นๆ ในด้านนั้นๆ และตำแหน่งเอตทัคคะแต่ละตำแหน่งทรงแต่งตั้งเพียงรูปเดียวหรือท่านเดียวเท่านั้น ดังนั้นสำหรับท่านใดที่ตั้งความปรารถนาไว้ว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดมาเป็นเอตทัคคะด้านผู้มีฤทธิ์มาก เช่นเดียวกับท่านพระโมคคัลลานะก็ดี หรือตั้งความปรารถนาว่าขอให้ได้เกิดเป็นอัครสาวก เบื้องขวาผู้มีปัญญามาก เช่นเดียวกับท่านพระสารีบุตร การตั้งความปรารถนาในลักษณะนี้ จะต้องบำเพ็ญเพียรและรอคอยไปอีกยาวนานแสนนาน จนกว่าจะมีพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่อุบัติขึ้น เพราะตำแหน่งเอตทัคคะนั้นมีแต่พระผู้มีพระภาคเท่านั้น ที่จะแต่งตั้งได้ สำหรับในทางพระพุทธศาสนาแล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ท่านได้แนะนำเอาไว้ว่า หากจะเอาดีในทางพระพุทธศาสนาแล้ว จะต้องเริ่มต้นด้วยการลอกแบบ คำว่าแบบในที่นี้หมายถึงบุคคลตัวอย่าง ในสมัยพุทธกาลว่าท่านมีรูปแบบหรือแนวปฏิบัติเช่นใด จึงได้ผลสำเร็จหรือคุณวิเศษในด้านนั้นๆ และเราต้องไม่ลืมว่า เอตทัคคะนั้นไม่ได้มีเฉพาะภิกษุและภิกษุณี ยังมีเอตทัคคะที่เป็นทั้งอุบาสกและอุบาสิกาอีกด้วย ที่สำคัญท่านเหล่านี้ยังสามารถนำมาเป็นต้นแบบได้ ซึ่งอาจจะง่ายกว่าการที่ต้องบำเพ็ญเพียรไปอีกยาวนานแสนนาน อาศัยกำลังใจให้เต็มเพียงอย่างเดียว ก็อาจจะทำได้สำเร็จผลในชาตินี้ ทุกวันนี้ต้องยอมรับเลยว่าคฤหัสถ์ผู้หญิงที่แสดงตนเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง หรือที่เรียกว่าอุบาสิกานั้น ถือว่าเป็นกำลังหลักของพระพุทธศาสนา ที่กล้าพูดอย่างนี้ก็เพราะว่า ในทุกสำนักของการปฏิบัติธรรม ผู้ที่มีกำลังใจเด็ดเดี่ยว มาเจริญพระกรรมฐานอยู่เนืองๆ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นอุบาสิกา เมื่อโลกเปลี่ยนแปลงไป หลายสิ่งหลายอย่างก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ถ้าหากวัดกำลังใจกันแล้ว ผู้หญิงไม่ได้มีความอ่อนด้อยไปกว่าผู้ชายเลย ผู้หญิงตามทัศนะของพระพุทธศาสนาในฐานะอุบาสิกานั้นได้รับการยอมรับเป็นอย่างดี ผู้หญิงมีบทบาทมิได้ด้อยกว่าผู้ชายในด้านศาสนาแต่อย่างใด ทั้งเรื่องการถวายทานและการปฏิบัติธรรม และทุกครั้งที่มีการถวายทานก็มักจะมีการปฏิบัติธรรมควบคู่ไปด้วยเสมอ ผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงไทยในฐานะอุบาสิกาจึงมีส่วนช่วยประคับประคองศาสนาเป็นอย่างมาก การอุปถัมภ์บำรุงพระศาสนามีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงสมัยปัจจุบัน และเนื่องจากพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เปิดกว้างสำหรับสตรี ทำให้มีความเสมอภาคเท่าเทียมกันในทางพุทธศาสนา ผู้หญิงสามารถที่จะปฏิบัติธรรมและทำหน้าที่เผยแพร่ธรรมได้ไม่แตกต่างจากผู้ชาย ผู้หญิงในสมัยพุทธกาลตามที่ปรากฏในคัมภีร์ของพระพุทธศาสนา ล้วนอยู่ภายใต้บริบทของสังคมอินเดียที่มีศาสนาพราหมณ์เป็นกรอบความเชื่อ แต่พระพุทธศาสนาโดยพระพุทธเจ้าและพระพุทธสาวกก็ไม่ได้เห็นด้วยกับทัศนะของศาสนาพราหมณ์ กลับให้โอกาสแก่ผู้หญิงได้มีส่วนร่วมในพระพุทธศาสนาอย่างอิสระ เพื่อนำสาวกไปสู่เป้าหมายเดียวกัน คือความพ้นทุกข์เสมอกัน พระศาสดาเมื่อทรงเข้าไปอาศัยกรุงสาวัตถีประทับอยู่ในบุปผาราม ทรงปรารภอุบาสิกาชื่อวิสาขา ในแคว้นของพระเจ้าพิมพิสารเต็มไปด้วยเศรษฐีหมายถึงคนที่มีโภคะอยู่นับไม่ถ้วนจำนวนถึง5 คน ประกอบไปด้วยโชติยะ1ชติละ1เมนทกะ1ปุณณกะ1กากะวลิยะ1ในสมัยนั้นเมนทกะคฤหบดี ยังเป็นหัวหน้าของผู้มีบุญมากอีก5 คน ซึ่งก็คือคนในครอบครัวของเมนทกะเศรษฐีนั่นเองธนัญชัยเศรษฐี ผู้เป็นบุตรได้แต่งงานกับสุมนาเทวี และให้กำเนิดธิดาที่มีชื่อว่าวิสาขา ในขณะที่เด็กหญิงวิสาขาอายุได้7 ขวบ เมนทกะเศรษฐีผู้เป็นปู่ได้ทราบความที่พระทศพลเสด็จถึงนครของตน จึงเรียกเด็กหญิงวิสาขาผู้เป็นหลานมาบอกว่า
แม่หนูเป็นมงคลแก่เจ้าทั้งแก่เรา แม่หนูกับพวกหญิงบริวารของเจ้า500จงขึ้นรถ500คันแวดล้อมด้วยทาสี500คนทำการต้อนรับพระทศพลเถิด
เจ้าค่ะ
ด้วยความที่นางเป็นเด็กฉลาดรู้ในเหตุอันควรและไม่ควรนางจึงรีบไปด้วยยานเท่าที่ยานจะไปได้เมื่อเส้นทางเป็นอุปสรรค นางจึงลงจากยานแล้วเดินเท้าไปเฝ้าพระศาสดา ถวายบังคมแล้วได้ยืนณส่วนข้างหนึ่ง ครั้งนั้นพระศาสดาทรงแสดงธรรมด้วยสามารถแห่งบุพจัญญาของนาง ในเวลาจบเทศนา นางพร้อมด้วยเด็กหญิง500ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว เมื่อเวลาผ่านไปในกรุงสาวัตถีนั่นแลมีเศรษฐีท่านหนึ่งนามว่ามิคาลเศรษฐี ต้องการให้บุตรชายที่มีชื่อว่าปุณณวัฒนกุมาร แต่งงานและมีผู้สืบสกุล
เจ้าจงเลือกเด็กหญิงคนหนึ่งในที่เป็นที่ชอบใจของเจ้า
กิจด้วยภรรยาเห็นปานนั้นของผมไม่มี
เจ้าอย่าทำอย่างนี้ลูก ธรรมดาตระกูลที่ไม่มีบุตรตั้งอยู่ไม่ได้
เมื่อเขาถูกบิดามารดารบเร้าอย่างหนักจึงหาทางบ่ายเบี่ยงด้วยการตั้งเงื่อนไข อันสุดแสนจะพิสดารว่า ถ้ากระนั้นหากได้หญิงสาวประกอบด้วยความงาม5อย่างก็จักทำตามที่ท่านพ่อท่านแม่ขอ
ไหนลองบอกสิว่าความงามห้าอย่างนั้นเป็นอย่างไร
ผมงามเนื้องามกระดูกงามผิวงามวัยงาม ก็ผมของหญิงผู้มีบุญมากเป็นเช่นกับกำหางนกยุงแก้ปล่อยระชายผ้านุ่งแล้ว ก็กลับมีปลายงอนขึ้นตั้งอยู่นี่ชื่อว่าผมงาม ริมฝีปากเช่นเดียวกับผลตำลึงสุกถึงพร้อมด้วยสีเรียบชิดสนิทดีนี่ชื่อว่าเนื้องามฟันขาวเรียบไม่ห่างกันงดงามดุจระเบียบแห่งเพชรที่เขายกขึ้นตั้งไว้และดุจระเบียบแห่งสังที่เขาขัดสีแล้วนี่ชื่อว่ากระดูกงาม ผิวพรรณของหญิงขาวประหนึ่งพวงดอกกันนิกานี่ชื่อว่าผิวงาม ก็แลหญิงแม้คลอดแล้วตั้ง10 ครั้งก็เหมือนคลอดครั้งเดียวยังสาวพลิ้งอยู่เทียวนี่ชื่อว่าวัยงามดังนี้แล มิคาระเศรษฐี ส่งพราหมณ์ไปแสวงหาหญิงเบญจกัลยาณีแม้จะพยายามแสวงหาไปยังนครใหญ่ๆแต่ก็ไม่พบเด็กหญิงที่ต้องด้วยลักษณะเบญจกัลยาณี จนกระทั่งเดินทางมาถึงที่เมืองสาเกตในขณะที่กำลังมีงานนักขัตฤกษ์ ในขณะเวลานั้นเกิดฝนตก เหล่าพราหมณ์จึงเข้าไปหลบฝนยังศาลาแห่งหนึ่งริมฝั่งแม่น้ำ และในเวลาเดียวกันนั้นหญิงสาวจำนวน500คน ซึ่งเป็นคนแวดล้อมของนางวิสาขา พากันวิ่งเข้าไปยังศาลา เพื่อทำการหลบฝน พวกพราหมณ์ที่นั่งอยู่ข้างในก็คอยพิจารณาดูอยู่ แต่ก็ไม่พบหญิงที่ต้องด้วยลักษณะเบญจกัลยาณีแม้แต่คนเดียว แต่ในขณะนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามายังศาลาด้วยอาการปกติ เสื้อผ้าและอาภรณ์ของเธอเปียกโชก ขณะเดียวกันพวกพราหมณ์เห็นความงามสี่อย่างของนางแล้ว มีความประสงค์จะเห็นฟันของนาง จึงกล่าวว่า
ธิดาของพวกเราเป็นหญิงเฉยชา สามีของหญิงคนนี้เห็นที่จักไม่ได้แม้เพียงปลายข้าวเกลียน
พวกท่านว่าใครกัน
ว่าเธอนั่นแหละ
เสียงอันไพเราะของนางเปล่งออกประหนึ่งเสียงกังสดาล สะกดเหล่าพราหมณ์ให้ต้องมนต์สะกด
เพราะอะไรจึงว่าฉัน
หญิงบริวารของเธอไม่ให้ผ้าและเครื่องประดับเปียกรีบเข้าสู่ศาลากิจแม้เพียงการรีบเข้าสู่ที่ประมาณเท่านี้ของเธอก็มีไม่ได้ เธอปล่อยให้ผ้าและเครื่องอาภรณ์เปียกมาแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราจึงพากันว่าเธอ
พ่อทั้งหลายพวกท่านอย่าพูดอย่างนี้ฉันแข็งแรงกว่าเด็กหญิงเหล่านั้นแต่ฉันกำหนดเหตุการณ์แล้วจึงไม่มาโดยเร็ว
เพราะเหตุอะไรเล่าแม่
พ่อทั้งหลายชนสี่จำพวกเมื่อวิ่งย่อมไม่งามเหตุอันหนึ่งแม้เหตุอื่นอีกยังมีอยู่
ชนสี่จำพวกเหล่าไหนเมื่อวิ่งแล้วย่อมไม่งามละแม่
พ่อทั้งหลายพระราชาผู้อภิเษกแล้วทรงประดับประดาแล้วด้วยเครื่องอาภรณ์ทั้งปวงเมื่อถกเขมรวิ่งไปในลานพระหลวงย่อมไม่งาม ย่อมได้ความครหาเป็นแน่นอนว่าทำไมพระราชาองค์นี้จึงวิ่งเหมือนคฤหบดีค่อยๆเสด็จไปนั่นแหละจึงจะงาม แม้ช้างมงคลของพระราชาประดับแล้ววิ่งไปก็ไม่งามต่อเมื่อเดินไปด้วยลีลาแห่งช้างจึงจะงามบรรพชิตเมื่อวิ่งก็ไม่งามย่อมได้แต่ความครหาอย่างเดียวเท่านั้นว่าทำไมสมณะรูปนี้จึงวิ่งไปเหมือนคฤหัสถ์แต่ย่อมงามด้วยการเดินด้วยอาการของผู้สงบเสงี่ยม สตรีเมื่อวิ่งก็ไม่งามย่อมถูกเขาตำหนิติเตียนอย่างเดียวว่าทำไมหญิงคนนี้จึงวิ่งเหมือนผู้ชายแต่ย่อมงามด้วยการเดินอย่างธรรมดาพ่อทั้งหลายชนสี่จำพวกนี้เมื่อวิ่งไปย่อมไม่งาม
จะเห็นได้ว่าชนสี่จำพวกแต่นางอธิบายเพียงสามจำพวก เพื่อกระตุ้นความอยากรู้ของพราหมณ์เหล่านั้นและแน่นอนสิ่งที่นางเว้นไว้ ข้อสุดท้ายนี่แหละสำคัญที่สุด
ก็เหตุอื่นอีกอย่างหนึ่งเป็นไฉนล่ะแม่
พ่อทั้งหลายธรรมดามารดาบิดาถนอมอวัยวะน้อยใหญ่เลี้ยงดูธิดา เพราะว่าพวกฉันชื่อว่าเป็นสิ่งของอันมารดาบิดาพึงขาย มารดาบิดาเลี้ยงฉันมาก็เพื่อต้องการจะส่งไปสู่ตระกูลอื่น ถ้าว่าในเวลาที่พวกฉันวิ่งไป เหยียบชายผ้านุ่งหรือลื่นล้มลงบนพื้นดิน มือหรือเท้าก็จะพึงหัก พวกฉันก็จะพึงเป็นภาระของตระกูลนั้นแล ส่วนเครื่องแต่งตัวเปียกแล้วก็จักแห้ง ดิฉันกำหนดเหตุนี้จึงไม่วิ่งไปพ่อ
พวกพราหมณ์เมื่อได้ยินคำตอบดังนั้น พร้อมทั้งสังเกตความพร้อมแห่งฟันในขณะที่นางพูด ต่างพร้อมใจกันสาธุการแก่นางว่า
คุณสมบัติเช่นนี้ พวกเรายังไม่เคยเห็นที่ไหนเลย แม่เอ๋ยพวงมาลัยนี้สมควรแก่เธอเท่านั้น
ว่าแล้วจึงคล้องพวงมาลัยทองคำให้กับนางวิสาขา ตามที่มิคาลเศรษฐีตั้งเงื่อนไขเอาไว้ เรื่องราวของนางวิสาขา ที่พระศาสดานำมาตรัสเป็นพระธรรมเทศนาในเบื้องต้นนี้ สะท้อนให้เราเห็นถึงลักษณะของผู้มีบุญมาเกิด ความอุดมสมบูรณ์ของโภคทรัพย์ ความสวยสดงดงามทางร่างกายที่เป็นลักษณะของเบญจกัลยาณี นอกจากนี้นางยังเป็นผู้มีปัญญาฉลาดหลักแหลมเหนือกว่าบุคคลโดยทั่วไป และที่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใด คือการที่เป็นผู้มีจิตใจงดงาม คุณธรรมเหล่านี้มีความล้ำเลิศเพียงใด โดดเด่นมากขนาดไหน จึงได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าให้เป็นเอตทัคคะ ติดตามรับชมได้ในคลิปวิดีโอต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณท่านที่ให้กำลังใจในการทำคลิปวิดีโอด้วยการมอบ Super Thanks ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องด้วยการสมัครเป็นสมาชิก ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ